ดึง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 ดนตรีมันโคตรมันเลย โอเคแล้วก็ค้นหาเธอเรียบร้อยเลยเนี่ย ไม่ต้องมีอะไรยุ่งยาก
เต็มแล้ว
เฮ้อ เอาเต็มละ ห้องไหนห้องไหน ทำภารกิจจ้าชื่อห้องแมงโคตรเท่
ใช่ทำ
ฮะ
ใช่ทำภารกิจ
เธอขอเลยเดี๋ยวเรากดค้นหา เดี๋ยวเรากดค้นหาเธอเอง <laughs> จัดไปจัดไป โอ้คนละทีมวิ่งเล่าอะไรวะ เราเริ่มแล้วนะ เราเริ่มก่อนเลยนะ แม่งดันไปตั้งปืนเริ่มเป็นปืนสไน ชิบหายเลย
อาวุธ
อ๋อ โอ้โหโคตรแม่นๆเลย อยากจะแบบเท่ๆมันเข้าแบบกระโดดยิงควง ไอฟอร์ด มาเอาจริงละเอาจริงละได้เปลี่ยนปืนละของแท้
ห้องนี้ให้ตัวหัว
ฮะ
ห้องนี้ให้ตัวหัว
ใครลง โอ้ยโอ้ยโอ้ย ทำยังไงถึงจะเล่นเก่งเก่ง เหมือนคนอื่นเขา ต้องยอมรับฝีมือตัวเองเว้ยฝีมือตัวเองกากมันก็คือกาก เรามันทำได้แค่นี้ ไอฟอร์ดยังจะโดนอีกเนาะ ปะเถอะ อยากต่อยกันอะต่อยกันแม่งมันดี ดื้อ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 โอ้โหเอามา ลงล่างลงล่างลงล่าง อ้าวฟอร์ดตกมาตายแล้วเหรอ โอ้โหแม่งอาร์ค A3 กระโดดยิงหัวไป ไม่โอ้ยทำไมไม่ตายวะ จะบอกให้ฟอร์ดเมื่อกี้แค่ฟุกเว้ยมันกระตุก ทำไมกระตุกนั่นละยิงเธอตายไปนานแล้ว โอ้โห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 เออ เฮ้ยทำไมรู้สึกแม่งแรงกว่าเดิมวะ ฟอร์ดเอ้ยฟอร์ดเอ้ยฟอร์ดฟอร์ดฟอร์ด เราอ่อยให้ก่อนอ่อยให้ก่อน อีกแล้วอีกแล้วตายอีกแล้วโอ้อะไรวะ เอา ไป นาทีสุดท้ายครับผม